สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรายการนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้ายังไม่ค่ำมากก็จะเลยไปดูบั้งไฟพญานาคด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ตรงกับวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดวันออกพรรษาพอดีนะคะ ถ้าเดี๋ยวไงเราก็ไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันนะคะ นะคะเราก็แวะทานข้าวกันที่อยู่ที่ไหนคะที่ขอนแก่นนะคะกินข้าวค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อุดรอีกแล้วนะคะ ก็ แวะ กินข้าวอีกตามเคยนะคะ ตอนเป็นเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวเช้ากินข้าวก่อนแล้วค่อยไปต่อกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดบึงกาฬแล้วนะคะ ก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะอาบน้ำนอนพักผ่อนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปไปลำอาร์ตคลิปลำอันนี้ก็ต้องนอนตะเวนนะคะ ตกแล้วเหรอค่ะงั้นพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เวลาตีห้านะคะ เปิดคลิปมาหน้าสดนะคะ เพราะว่าอาบน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าไป ลำค่ะ แต่งหน้ากัน ใช้สีส้มๆมานะคะตรงเปลือกตาค่ะ ทุกคนค่ะ ไฟบ่พอเดี๋ยวให้บ่เห็นอย่างเลย เขาว่าไฟมันบ่พอไฟนี่ก็ เดี๋ยวตัดไปดูตอนเสร็จเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะแต่งพอคร่าวๆ <laughs> แล้วก็กำลังจะไปที่วัด อ่า วัดอาหงศิลวาสน่าจะชื่อนี้นะคะไป ดูสะดือแม่น้ำโขงก่อนนะคะแล้วค่อยจะไปที่สตูดิโอ เจอกันค่ะ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ถึงวัดอาหงศิลวาสแล้วนะคะ บรรยากาศด้านนอก เดี๋ยวพาไปดูน้ำวนกันค่ะ ดูน้ำวนนะคะ ซื้ออีสาน นะคะ บ่เคยเห็นคือกันแม่ ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงที่สตูดิโอแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมา เอ่อจะเข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปทำการแสดงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวยังไงค่อยเจอกันต่อค่ะ ถึงแล้วนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ อัด ถ่ายทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเอ้ยไม่สิเราต้องไปรอดูบั้งไฟพญานาคก่อนนะคะเดี๋ยว ส่วนที่กับที่จะไปดูนั้นก็ยังไม่รู้นะคะเดี๋ยวถ้าได้ที่ไหนอะไรยังไงก็ ติดตามกันอีกทีนะคะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนนั้นเลยแล้วกันค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ อยู่กันที่จุดชมเอ่อวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูเมื่อกี้เห็นขึ้นไปแล้วนะคะประมาณ เขาบอกว่าขึ้นสามสิบดวงแล้วนะคะเพิ่งมาถึง อันนี้นะคะก็จะมีการไหลเรือไฟนะคะ บรรยากาศก็จะ ประมาณนี้นะคะอยู่จุด ชมวิวของ อำเภอรัตนวาปีนะคะ แผนกล้องเร็วนิดนึงต้องขอโทษด้วยไม่แน่ใจว่า คุณผู้ชมจะเห็น จะมีอีกไหมนะคะกำลังกลับหัวเรือ ถือว่าวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ เอ่อไม่คิดว่าจะได้เห็นตอนที่ถ่ายเลยค่ะ ขอจบ การถ่ายทำเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้ายังไงเดี๋ยว อี พี หน้า เจอกันใหม่ ก็ขอยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ